โอเคค่ะ
มองกล้องนะมองกล้อง
มองกล้องกล้องไหนมองหมดเลยแล้วกัน
มองกระดาษ
สบายดีไหมคะ ดีนะคะสุขภาพแข็งแรงทุกคน
โอเค
ว่าไงลูก
บินตรงมาบนเวทีโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ค่ะบินตรงมาจากเมืองจีนเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับการหวนคืนเวทีหรือเปล่า เวที
ก่อนขึ้นเวทีแอบน้ำตาซึมว่าแบบว่า ระลึก <laughs> นิดนึงแล้วแบบวันนี้พอตัวเองมาถึงจุดหนึ่งของชีวิตแล้วพอได้กลับมายืนบนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกภูมิใจค่ะภูมิใจ
แล้วเห็นน้องๆเป็นไงบ้างคะ
เก่งมากค่ะ9คนก็จริงๆแล้วเหมือนที่อาพูดไปบนเวทีเมื่อกี้นะคะจริงๆวันนี้ไม่มีใครชนะ ทุกคนเป็นผู้ชนะหมดทุกๆคนเลยเพราะว่าผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ได้ทุกคนเก่งมากๆ
มีอะไรแนะนำน้องๆหรือเปล่าคะ
ฝึกซ้อมเยอะๆค่ะสำคัญที่สุดคือต้องซ้อม ซ้อมมากๆรักษาสุขภาพให้แข็งแรงรักษาเส้นเสียงให้ดีแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ไปทำอะไรมาคะทาสวยขึ้น
ไปทำอะไรสวยขึ้นจริงเหรอคะขอบคุณมากค่ะดีใจ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรค่ะผมนะคะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ชุดอะไรคงเสริมไปเรื่อยวันนี้แต่งตัวเรียบร้อยก็ไม่เรียบร้อยนะ
นั่นแหละตรงนั้นแหละที่อยากรู้
เหรอคะมันดันนี่ไงคะใส่คอเสร็จก็ขึ้นมาสักขนาดนี้ค่ะเมื่อกี้เกิดหายใจไม่ออก
ห้ามออกมาเลย
แย่เลย
ทราบมาว่าเป็นตอนนี้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Pepsi ด้วย
ค่ะใช่
เป็นยังไงงานหนักถ่ายมาเสร็จหรือยัง
ก็ล่าสุดที่ไปถ่ายไปเมืองจีนมาเนี่ยแหละค่ะไปถ่าย Pepsi มาก็ ไว้ดูกันนะคะธันวา
มันเป็นประมาณไหนอะคะ
เป็นประมาณไหน เอางี้แล้วกันหนังโฆษณาเป็นหนังโฆษณาที่ยาวมากตั้งแต่เคยเห็นมาในชีวิตแต่ว่าเป็นยังไงดีอะเป็นแบบเท่ๆ บอกเยอะไม่ได้ลูกค้าไม่ให้บอก
ถ่ายคู่กับใคร
ถ่ายคู่กับ Venice Wu ค่ะ F4
เห็นบอกว่าจะไปทำโปรโมทอะไรที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างที่นู่น
ไปมาแล้วนะคะรอบหนึ่งก็คือถ่ายมิวสิกวิดีโอใหม่เหมือนตอนนู้นที่บอกไปถ่าย I Believe กับ sexy naughty bitchy ไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าทาบินกลับไปอีกละคราวนี้ไปเริ่มทัวร์ละเป็น showcase เป็นโชว์3เพลงก็ไปโชว์แต่ละที่ก็ไป18วันแล้วก็กลับมาอีกไม่กี่วันแล้วก็ไปต่ออีก20วันในเดือนธันวา ก็ตอนนี้กระแสก็ดีมากเพราะว่าตรงชิบูย่า จนตรงที่แบบเหมือน Times Square ของญี่ปุ่นเขาเลยนะคะตอนนี้เรายิงเกือบทุก10นาที มีทุก10นาทีเลยตามจอที่เขามีอยู่ ไม่รู้จักเราให้รู้ไป
อยู่เมืองไทยกี่วันนะคะ
นี่ค่ะอยู่เมืองไทยอีกไม่ถึง ไม่น่าเกินอาทิตย์หนึ่งอะค่ะแต่อยู่อาทิตย์หนึ่งก็ซ้อมค่ะซ้อมดู
เพลงประกอบละครข้ามฟ้าเฉือนคมมาอัดไว้ก่อนเป็น I Believe หรือว่าเพิ่งกลับมาอัด
ไม่ค่ะอัดตอน I Believe ออกมาแล้วค่ะอัดเมื่อสัก2 เดือนที่แล้ว
อัลบั้มภาษาไทย
อัลบั้มเพลงไทย
อัลบั้มเพลงไทยตอนนี้กำลังทำอยู่นะคะก็ไม่รีบร้อนคืออยากจะใจเย็นๆเพราะว่าอยากจะให้ผลงานออกมาแล้วแบบว่า อยากให้ออกมาแล้วแบบว่า ให้เทียบ I believe ได้
จะได้ฟังประมาณ
โหทากะไม่ถูกเลยค่ะตอนนี้เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มต้นเองเพิ่งเริ่มต้นเอง
เราเรื่องคอนเสิร์ตที่เมืองไทย
คอนเสิร์ตที่เมืองไทยนะคะได้พบกันแน่นอนค่ะไม่กี่เดือนนี้ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องปิดปากแล้วพูดเยอะไม่ได้ <laughs> มีแน่นอนค่ะตามที่รับปากไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้ว
ทาทาคะอยู่เมืองไทยไม่กี่วันนี้ได้มีโอกาสไปเยี่ยมคุณแม่หรือยังคะ
ไปมาแล้วค่ะไปมาตั้งแต่วันที่กลับมาก็คือเมื่อวานนี้ไปเลยไปถึงเลยก็ทรงๆค่ะตอนนี้แต่ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ให้คุณแม่นะคะขอบคุณมากๆสำหรับดอกไม้ทุกๆช่อการ์ดทุกๆใบแล้วก็ คุณแม่ทาทาก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะขอบคุณคุณแม่ฝากขอบคุณมาด้วยค่ะ
พอข่าวไปทายังมีกำลังใจมากขึ้นไหมคะ
จริงๆนะถามทาตอนนี้คือกำลังใจฮามีอยู่เยอะอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆเหมือนที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าวันที่ทาสำเร็จเนี่ยคือเป็นวันที่คุณแม่ทาคงจะ happy ที่สุดฉะนั้นวันนี้ทาก็ คิดว่าทาทำได้ถึงจุดหนึ่งแล้วล่ะ พี่มูสบายดีไม่ขอแก้ข่าวพี่มูเลยแก้ตรงนี้เลยนะคะพี่มูไม่ได้ไหลหลับไปไหนเลยค่ะนอนอยู่กับดิฉันเองค่ะนอนกรนเสียงดังมากๆไม่ได้เป็นอะไรนะคะสำหรับแข็งแรงดีใช่อยู่เนี่ย แข็งแรงดีแข็งแรงดีไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะ
โอเคครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ไป
สูงนิดนึง
โอเค
ตอนนี้นะครับ1 2 3
โอเคทาทาครับ ทาทาครับกล้องกลางครับ1 2ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะครับ1 2 3
You lead the way.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ไทยรัฐยังคงสนับสนุนไทยอยู่ ต้องถ่ายด้วยกันไม่ถ่าย
เจี๊ยบถ่ายหน่อยเจี๊ยบ
พี่นิดอย่าพลาดไม่เอา
เจี๊ยบกล้องมาหน่อยเจี๊ยบถ่ายง่าย
พี่นิดค่ะอยากถ่ายกับพี่นิดแล้ว ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยขอบคุณมากนะ
ว่าไงคะ ใช่ค่ะแต่ว่ารู้สึกแบบว่า
ขอทางหน่อยครับ
สวยค่ะ ขอบคุณค่ะงั้นเดี๋ยวให้จับ ให้ลงมาเหรอ